สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเกียนเซฟโซนกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนั้นเราไปเซิร์ฟ3ใช่ไหม ตอนนี้เราไปเซิร์ฟ1เราจะเกียนยังไงวะ เกียนยังไงดีนะ อ๋อ เราจะแบบว่า หรือจะเอาแบบเดิมอ่ะ ไอ้สัตว์นึกว่าหลุด เราก็จะได้ยินเสียงคนตามเคยนะผม
กล่องที่สองเมื่อคืนนี้
ปล่อยเซต
ใครอยากให้แบบว่า
ได้
ทั้งเซตทั้งตู้ทั้งปืนทั้งสตา
ไปเชงเซตแล้วก็ดาบคาตานะ
ใครอยากให้แบบว่า ให้ทำอะไรอ่ะ ก็บอกมาได้ ถ้าเกิด แบบว่าอยากให้ stream เกมอะไรอ่ะ แต่
แล้ววันนี้ใช่เราปล่อยเอบอยดีพีพี่ป๊อป
เกมฟรีนะเอาเกมฟรีนะ
ใช่พี่ผมนี่แหละ
เกมที่ถ้าเกิด
เฮียเอ็กดีพีเอส
ที่ผมโดนกระหน่ำเลยพี่
แบบว่า จะ stream ถ้าเกิด
แต่กล้องมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
จะให้ stream อ่ะเดี๋ยวพยายามจะ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ถ้าปล่อยเขาก็ไม่
stream ให้
พี่ก็
ค่อยให้หรอก
ไม่น่าเกลียดหรอกก็ไม่น่าเกลียด
แต่ตอนนี้ยังไม่ stream นะเพิ่งอัพคลิป
เออก็ไม่น่าเกลียดหรอก
คือผมปล่อยสอง
เฮ้ยมีเซตคาร์บอยครับเซตคาร์บอย
333 ไงพอต่อหน่อยนึงก็
ต่ออะไร
300 TX
เขาคุยอะไรกันวะ
เป็น25
เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า
อย่างเงี้ย
เซต
นิด
อะไร
คาร์บอย
นึง 5
25วะ
เรา
บาทอะไร
พี่บิวได้
จะทดสอบ
คือ
ใส่แว่นป่ะ
น้ำใจคน
35จาก330อย่างเงี้ย
เฮ้ย เรา
อ่า
เหลือต่อ
จะปลอมเป็นกระเทย
ครับพี่บอล
ฮัลโหลค่ะ
พี่บิวได้ใส่แว่นป่ะ
15
ฮัลโหลเธอ
อ๋อ
320อย่างเงี้ย
มีกระเท
เดี๋ยว
ฮะ
ยเดี๋ยวนี้ไหมอะคะ
โปรไฟล์พี่เป็นไงเนี่ย
มีกระเทยไหมอะ
อะไรนะ
โปรไฟล์พี่เป็นไง
มีผู้ชายหล่อๆไหมคะ
เป็นรูปผู้ชายอ่ะ
ไม่สนใจกูเลยสัตว์
ลูกผู้ชายใส่แว่นดำๆใช่ป่ะ
เออ
ฮัลโหลค่ะ มีกระเทย
อะไรนะพี่
มีแบบว่าผู้ชายหล่อๆล่ำๆแถวนี้ไหมอะคะ
มันแอดไม่ได้
200 กว่าบาทอะทำไมอ่ะ
ยังไม่สนใจกูไอ้สัตว์
ทำไมครับ
ทักมาดิเดี๋ยวแอดกลับไป
มึงแอปเหมือนนะ
หันตูดมาครับ
ติดตามไปแล้วเห็นปะ
มี
มึง
เออ
ฮัลโหลพี่คะพี่คะ
หันตูดมาครับ
เสียงพี่กระเสาดีอะค่ะ
เห็นแล้วเนี่ยเพื่อนนะรับเพื่อนดิ
พี่เรียกชื่อหนูหน่อยได้ไหมคะเอาแบบกระเสากระเสาอะค่ะ
ปืนนะ เนี่ย เดียวอ่ะ 350
หันตูดมาเลยครับไม่ต้องพูดมากครับ
โอเคค่ะพี่อย่าเข้าลึกมากนะคะพี่
ทนายพี่นะ ไอ้ 99 99 GP เจมส์
สัตว์
ครับ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เจ๊ก็จะอะไรเลย
ผมเหรอ
ออย
ออยเหรอ
ชื่อออยครับชื่อออยครับ
ฮัลโหลค่ะ พี่บิว พี่บิว
เรียก 99ก็ได้พี่
ฮัลโหลค่ะ
ใครวะ
พี่คะ พี่ชอบเข้าข้างหลังไหมคะพี่
มึงแอปเหมือนมาก
ปล่อย M100DX มาใครจะเอาเร็วๆเร็ว
มึงหันตูดมามึงไม่ต้องพูดมากมึง
เนี่ย
แบบว่ามีผู้ชายหล่อๆล่ำๆไหม
หันตูดมา
ปล่อย
แถวนี้อะ
กูได้
M100DX
ค่ะ
หมดอะทั้งเหลือง
เฮ้ยฮัลโหล
ฮัลโหล
ทั้งเขียวไอ้สัสกู
แบบว่า
ทั้งเงินทั้งเขียว
เย็ดแม่งหมดอะกูอะ
หิวปากหิวมากเลยไม่ได้กินผู้ชายมานานอะโอ้
มึงมาเลย
my god
แล้วกูจะยัดให้ตูดแหกเลยเฮีย
โอ้ยจ๋า
มึงมาดิ มึงเอาเบอร์บ้านกูเปล่า
ไอ้โฟกขี้หนีไอ้โฟกขี้หนี009ขี้หนี
ไอ้โฟกแน่เลยนะใช่โฟก
M1 โลตอนนี้เหลือ
43
จะจัดให้แบบว่า
มันชอบปล่อยอะไรเพื่อน
จัดแบบว่าตืดตืดเลยค่ะตืดตืดเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยโฟกแม่งเด็กเด็กมัน
เราไปดักฟาร์มเซิร์ฟไหนเจอเป็นนายไปขายของเนี่ยบอลช็อป
ฮัลโหลค่ะ แจกของค่ะแจกของแจกของค่ะแจกของแจกของค่ะแจกของ
ไหนจ๊ะ
กระเทยกระเทยกระเทยสวยๆแจกของค่ะ แบบว่าใครใครเป็นผู้ชายหล่อๆล่ำๆมาค่ะแบบว่าเดี๋ยวอยู่กินกับเจ๊เดี๋ยวเจ๊ให้กินน้ำพริกทุกวันเลยค่ะ
กูไม่ล่ำหรอกแต่
แจกของค่ะแจกของเตรียมเก็บเลยค่ะเตรียมเก็บเลยค่ะ
M1 โลไหมครับฮัลโหล
เตรียมเก็บค่ะ
มีใครปล่อย
เป็นดุ้นเลยค่ะ เป็นดุ้นเป็นดุ้น
มาดิมาดิหันตูดมาดิหันตูดมาดิหันตูดมาดิ
มีใครปล่อย
หันแล้วค่ะหันแล้วค่ะ
มีใครปล่อย M1 โลไหมฮัลโหล
โลมี M1 โลค่ะ มี M1 โล มี M1 โลค่ะ
ไอ้โฟกมาขาย
ไม่ตลกนะครับ
ไอ้มันมี
M1 โลโซค่ะ เอาไหมคะ M1 โลโซ
พ่อค้าเขาขายของครับ ไม่ตลกครับ
พ่อค้าพ่อค้านี่มีแม่ค้าไหมคะ
มีพ่อมึงด้วยครับมาขายด้วย
ว่าแล้วว่าแล้วไปกวนเขา
เด็ก
เดี๋ยวเราไปเคียง
เขาขายของไปกวนเขา
สัตว์เขาขายของ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการกวนตีนเซฟโซนนะครับผมบ๊ายบาย